สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วีด้วยนะครับผม เออ เป็นไงกันบ้างครับทำกิจกรรมกันถึงไหนแล้วคู่หูสุดซิ่งเอ่ยหรือจะเป็น High Story เช็คชื่อรายวันหรืออะไรต่างๆนะครับผมซึ่งมันก็เป็นกิจกรรมคั่นเวลานะครับ เพราะกิจกรรมจริงๆมาวันที่ ยี่สิบ นะ Booyah Day นะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมมีสิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือ คืออะไรครับ ก็มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพี่ขอรับเพชรก่อนนะครับ มันแจ้งเตือนแล้วนะ ก็กดรับไปเลยตุ้ม หนึ่งร้อยสามสิบห้า เพชรต่อวันนะครับผมก็ถือว่าดีเลยนะครับผมก็คือการ ซูเปอร์ วี ไอ พี นั่นแหละก็คือมันก็คือเติมนั่นแหละ แต่มันเติมแบบรายเดือนมันได้คุ้มกว่านะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของตู้ diamond นะครับผม diamond หรือ diamond นั่นเองนะครับผมมีชุดใหม่มาด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมนี่เลยแฟชั่น diamond นะครับ เปิดไปหนึ่งทีครับเกลือครับผมก็หุยชุดนี้เท่นะครับผม หน้ากากอะไรเนี่ยมาเฟียเหรอหน้ากากมาเฟียแดนตะวันตกนะครับผมซึ่งทั้งชุดเนี่ยพี่ชอบแค่เสื้อกับทรงผมนะครับ ที่เหลือทิ้งไปเลยนะครับรองเท้าไม่ผ่านนะครับผมโอ้ทรงผมเป็นไง โคตรเท่บอกเลยหน้ากากก็เฉยๆนะครับผมดูทรงผมนี่ อันนี้คือไม่ได้รอยกันนะครับ เป็นรอยเล็บนะครับผม บ้า <laughs> ไม่ใช่นะครับผม ก็คือเป็นทรงผมเนี่ยเขากันมานะครับผมสามขีดเลย ถ้าเกิดขีดสั้นนี่จะเท่มากเลยนะ อ่า ก็สำหรับคนที่อยากได้ก็สุ่มนะครับ แต่พี่บอกเลยพี่ไม่สุ่มนะครับผมเพราะว่าทางหน้าของตั๋ว diamond เนี่ยหรือตู้ตู้ชุดสุ่มตู้ diamond นะครับ มันสามารถกลับมานะครับ เมื่อเรามีหินผลึกเราสามารถแลกได้ ไม่ว่าจะชอบแค่ไหนก็เก็บไว้แลกได้แบบนี้นะครับผมนี่เลย สมมุติมันมานะครับ อาจจะมาเดือนธันวานะปลายเดือนธันวาหรือต้นเดือนธันวาก็แล้วแต่นะครับ ผมมันก็จะเข้าเข้ามาอย่างนี้ครั้งที่แล้วจะเป็นทางด้านของชุด อ่า คนป่าเนี่ยมันเว้นประมาณเดือนหนึ่งนะครับ มันก็จะกลับมานะ พี่ก็จะเก็บไว้แลกนะ ก็ประมาณนี้นะ อยากได้ทรงผมเฉยๆนะ ก็ไม่เป็นไร ค่อยว่ากันนะครับ กับชุดนั้นนะ เดี๋ยวเรามารีวิวทางด้านของตัวเจ้าหน้าที่ Hop ดีกว่านะครับ ผมเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่ความสามารถมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมซึ่งว่าจะดีไหมอ่ะพี่คิดว่าตัวนี้นะครับ ผมเจ้าหน้าที่ Hop นะครับผมทุกครั้งที่วงบีบจะได้รับ EP นะครับผมจำนวนหนึ่งนะครับผมถือว่าไม่ได้เยอะแต่สำหรับสายนอกหมอกหรือ หรือแบบพวกแคมป์เนี่ยน่าจะชอบนะครับผมแล้วพี่จะให้ combo ไปด้วยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีเลยนะครับผมสำหรับคนที่มีโคโน่หรือมีตัวละครที่เกี่ยวกับใช้ EP เป็นเลือดนะครับผมบอกเลยตัวนี้ต้องเอาไปเล่นนะครับผมสำหรับ rank ใหญ่นะ rank เล็กอย่าไปเล่นนะ <laughs> rank ไอ้อยู่ rank เล็กก็คือ สี่ วี สี่ นะครับไม่อย่าไปเล่นนะครับโหดู skin ดู skin ที่สองโคตรสวยฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงจาดกระต่ายกระต่าย rainbow ปะเนี่ยเยโดโคตรเอาอะครับผมแต่พี่ไม่ชอบ skin นี้นะครับผมบอกเลยพี่ชอบ skin ที่สามนั่นเองนี่เลย นี่ดูดูดูโอ้โหเป็นไงโคตรเอาอะดูดิดูดิดูดิเป็นแบบกระต่ายไซเบอร์นะครับผมก็คือ ได้เลยถือว่าได้เลยก็ประมาณนี้เลย ก็เหมือนได้ฟรีนะครับ เป็นการ top up ทั้งหมดสูงสุด สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ จะได้ทั้ง skin ทั้งสามเลยนะครับผมว่า skin ทั้งสองเลย ตัวละอ่าตัวสัตว์เลี้ยงหนึ่งแล้วก็ skin สองนะครับ เป็น skin ฟุ้งฟิ้งแล้วก็ skin ไซเบอร์หนึ่งอันนะครับ ก็เหมือนได้ฟรีเพราะว่าเพชรไม่ได้เสียครับ เก็บเพชรไว้เก็บไว้เยอะ พี่บอกเลยเก็บเพชรไว้เยอะเพราะว่าปลายเดือนนี้มีของดีมานะครับผมก็ประมาณนี้หรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ครับพี่ก็กดรับทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับความสามารถของ กระต่ายตัวนี้นะครับผมว่ามันจะโหดไหม <coughs> ซึ่ง combo ที่พี่จะใช้นะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขออัพก่อนนะเดี๋ยวเข้าไปมันได้น้อยนะครับผมก็ อ่ะมี skin สีแดงด้วยนะแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม <laughs> โอ้โหกากบาทตรงลูกตาด้วยอ่ะเวลนะเวลสูงสุดได้ห้าสิบ อี พี นะครับเมื่อวงบีบแบบกลึกหนึ่งอ่ะอ่ะความหมายของวงบีบคืออะไรหรอก็คือน่าจะเป็นทางด้านของแบบวงเริ่มบีบเมื่อหมดเวลาว่าบีบปุ๊บได้เลยนะครับผมไม่ต้องรอให้วงเข้าใกล้ระยะประชิดนะครับผมอ่ะอัพไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณเวลสี่เวลห้านะพี่คิดว่าน่าจะเป็นเวลสองเวลสองก็พอนะครับเปลืองอาหารนะครับผมอ่ะเวลสองครับได้สี่สิบ อี พี นะเอาแค่นี้ก็พอแล้ว <coughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสำหรับสาย สายอะไรดีสายแคมป์สายนอกหมอกครับถูกใจสิ่งนี้เลยนะครับผมก็สำหรับคนที่มีนาคน้อยนะแต่นาคน้อยมันพันเลือดมันจะได้ อี พี ด้วยนะครับผมต้องไป combo กับตัวละครที่ใช้ อี พี นะครับผมเป็นเลือดไม่ว่าจะเป็น K เออ K นี่สามารถเป็น อี พี เป็น เอช พี ได้นะครับผมแล้วก็ตัวละคร A สอง สาม สี่ A สี่ สี่หรืออะไรไม่รู้นะอ่ะพี่ใช้แอนดูแล้วกันพี่ใส่ A หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปไอหุ่นยนต์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมตอนนี้เรารอวงบีบนะเฮ้ยว่าไงเจ้าหน้าที่ Hop ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนายถึงมาอยู่ที่อ่าท่าเรือหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยมารออะไร รอวงบีบไงครับผม <laughs> เราจะดูทางด้านของ ความสามารถของมันนะครับผมก็เจ้าหน้าที่ Hop ตัวนี้ความสามารถของมันจะเป็นยังไงครับผมสรุปแล้วรอวงบีบไปสักไกลเลยนะนี่เลยพี่จะมาถึงตรงนี้อ่ะดูนะครับผมเมื่อวงบีบกรึกมันจะได้ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับผมและเราบวกกับตัวละครที่สามารถเปลี่ยน อี พี เป็นเลือดได้มันจะดีมากเลยนะครับเมื่อแบบระยะประชิดวงใกล้บีบเนี่ยคือวงบีบทีนึงปุ๊บวงบีบทีนึงปุ๊บเลือดเด้งเลยนะครับผมน่าดูเดี๋ยววงบีบนะครับผม ตอนนี้มีสามสิบเจ็ด อี พี นะครับผมเดี๋ยวพอวงบีบปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาเลยครับผมแต่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมนี่ยังคือเลเวลน้อยอยู่นะอ่าก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวรอวงบีบนะครับผมบืบ ก็คือเอาง่ายๆคือวงเริ่มบีบก็คือไม่ต้องวงเข้ามาใกล้คือวงเริ่มบีบปุ๊บได้เลยนะครับดูตอนนี้มีเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมเดี๋ยววงบีบปุ๊บร้อย สิบเจ็ดนะครับผมก็ถือว่าดีเลยนะครับผมแล้วก็ตัวละครที่เปลี่ยน อี พี เป็นเลือดก็คือตัวหุ่นยนต์นะครับสามารถขยับยกมาได้เลยนะครับผมยกจาก ยกทางด้านของ อี พี เป็นเลือดได้เลยนะถือว่าดีนะครับผมสำหรับสาย เล่นแคมป์ใหญ่ๆเอออะไรแบบนี้คือแบบพวกแคมป์พวกอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าดีนะครับผมเพราะว่าก็แค่แคมป์เนาะก็ประมาณนี้เลยสำหรับการรีวิวก็ถือว่า พอประมาณนะครับ skin น่ารักนี่ให้ ให้ให้ให้สิบเลยนะครับผมส่วนความสามารถก็ให้ประมาณเจ็ดพอก็สามารถก็เล่นโคนงโคโนเอเอโลกอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับสายฟรีก็ เอ่อไม่ไม่เกี่ยวครับผมก็คือเอาจริงๆคือมันแล้วแต่ combo นะก็ถือว่าดีดีเลยน่ารักด้วยดู skin ด้วยความสามารถก็สูงสุดห้าสิบ อี พี นะครับเมื่อวงบีบคือเราไม่รู้ตัวหรอกแต่ อี พี เต็มหลอดอะถ้าเกิดใส่มิเกลเข้าไปอีกอะมิเกลอะไรประมาณนี้ครับเคเข้าไปนี่ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบแบบบวกนะครับผมแบบระยะประชิดอะไรอย่างนี้ก็คือแบบแอบซุ่มยิงก็คือดีเลยนะครับผมก็สำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ จัดได้จัดนะครับผม skin สวยด้วยหรือไม่ใช้ก็สลับไปใช้อย่างอื่นได้แต่ skin มันสวยนะครับก็ถือว่าได้ฟรีๆเลย เพราะว่า เราแค่ top up นะครับผมมันก็ได้นะโอเคแล้วเปลี่ยนเป็นตัวเดิมก่อนครับหมวกกันน็อกโคตรเท่ดูด้วย คิดค้นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามารับกันนะครับคู่หูสุดซิ่งใกล้จะจบจบแล้วนะครับผมก็อย่าลืมคนที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงทางด้านของโรโบนะครับผมก็เล่นยี่สิบตาก็ได้เลยนะอ่ากิจกรรมเช็คชื่อนะครับผมนี่เลยตัวนี้เลยสามารถกลับเข้าเข้ามาเช็คชื่อรับกล่อง skin ปืนนั่นเรียบร้อยได้เลยเห็นไหมกล่อง skin ปืนฟาร์มาร์ทนะครับผมก็ดีก็ทำไปนะครับผมก็เดี๋ยววันที่แปดเดี๋ยวมีคลิป พี่จะลงคลิปแบบสุดยอดให้เลยนะครับสำหรับสายฟรีนะห้ามพลาดนะครับผมก็คือเป็นคลิปรับทางด้านของ skin ปืนฟรีนะครับผมอ่าถาวรด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็สำหรับคนที่อยากสุ่มรหัส Free Fire นะครับผมก็ขอแนะนำเว็บนี้เลยเจอคลิปต่อไปครับผม มันใหญ่เกินไปเดี๋ยวเอาแนวตั้งให้ดูเลยดีกว่านะครับผมมาสุ่มกันชัดๆเลยนะครับผมมา ถ้าพร้อมแล้วนะครับออกอันไหนก็ออกนะครับลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมไปออกไหมออกไปออกไหมออกไหมขอให้ได้สักทีนึงขอให้ได้สักทีนึงนะครับกับเว็บหนึ่งสี่หนึ่งโซนนะครับผมมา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 โอ้ เยโดโอ้โหไม่ชัดนะอยู่ข้างล่างนะมันเป็นแนวตั้งพี่ขอโทษด้วยนะยินดีด้วยท่านได้รับ ไอ ดี หัวค้างคาวแร็กนาร็อกนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ปรับเป็นแนวแนวนอนให้ดูนะครับผมมันอาจจะไม่ชัดนี่เลยนี่ชัดๆเลยเห็นไหมครับผมนี่แล้วเมื่อเราได้เสร็จนะครับผมก็คือมันจะอยู่ข้างล่างเลยนะก็คือ ไอ ดี จะอยู่ข้างล่างเลยนะครับผมนี่นี่นี่เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะนี่นี่ข้างล่างนี่ดูของรางวัลนี่ของรางวัลอยู่ข้างล่างเห็นไหมก็จะเป็นทางด้านของ mail pass นะครับผมแล้วก็ ไอ ดี นะหูค้างคาว ไอ ดี หมวก F ก็คือพี่ได้จากเว็บนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะลิงก์ดาวไอ้ลิงก์สุ่มอยู่ด้านล่างนะสำหรับคนที่สนใจนะครับผมมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่านะครับผมว่าเออเราได้ดีมาแล้วมันได้จริงไหมนะครับผมนี่เลยนะครับผมนี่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 เป็นไงแล็กนาล็อกปะล่ะแล็กนาล็อกปะล่ะดูดิโหแบตก็จะหมดแล้วนะโอ้โหดูดิ login เข้ามาก็ถือว่าโอเคเลยดูดิใช้เอโรกด้วยแล้วก็ หูค้างคาวแร็กนาร็อกนะครับผมก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผมลองสุ่มได้นะครับผมกับเว็บหนึ่งสี่หนึ่งโซนนะผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยอย่าลืมกดเข้าไปสุ่มกันนะครับผมโอเคพี่ขอเอา ไอ ดี ไปให้น้องก่อนนะครับผมเจอคลิปต่อไปครับผม